กูมันแห้งไปขายเจียมข่ายซื้อเบียร์มาแรงอันนี้เจ็ดเดซแล้วเนี่นะ ບໍ່ເຂົ້າກັນນະຊິເຂົ້າເມື່ອບໍ່ມີເວລາຍຶດໄປໃຫ້ບໍ່ມີລົດຕັກເຂົ້າໄດ້ເອົາຕຸກນ້ຕັມາຕກອົາຕຸກຢຍສໍ

คนเนี่ยม่มีรถตักอะขันนี้แป๊กมูแล้วก็บรรทุกได้หลายก็มูอีกระบบเกียร์เป็นแบบนี้ ซิ่งต่างมูเมื่อสิบสองหมูบ้านนี้มีมีสองคันมีน้ำคันสองคันอันนี้เป็นเผ่าของรถงย่งที่บรรทุกได้หลายกมูอีกอยู่บรรโนอันน,นี้รถมาทางบรรโน และดุมการสามคันคันนี้คือปกติคือรถซิงทั่วไปเลยสามสันฮอริตังเกินนี้แล้วแค้นเอ็ก ีดือดหนึง่งอ้เริ่มกินนัน้นมันแห้งแล้วขันหนึ่งเอาไปก้อนเอาไปก้อนรถนึงแล้วมืีไดซีรถ nên mình mình hén mình tắt hén